ไอลีนโดนอะไรไอลีนโดนอะไรคนแมวพิมพ์เขาแกล้งอะไรไอลีนเหรอ ฝากบอกคนแมวพิมพ์ได้ป่าวว่าแกล้งไอลีนเยอะๆเอาแบบเอาลงเยอะๆเลยแบบ ให้ดูน่าสงสารนะแกวะ
มันก่อนครับจะ donate ช่องดิโตแต่นึกว่าลิงก์ปลอม เหี้ยแต่มันเหมือนลิงก์ปลอมจริงนะมันเหมือนลิงก์ปลอมจริงเออเหมือนลิงก์ปลอมจริงคือแม่งไม่มีอะไรบอกว่า นี่ดิโตะเลยคือแม้กระทั่งข้อความสวัสดีคนอ่ะมันยังไม่ใส่ใครจะไปกล้าโอนเงินวะ คุณดู แม้แต่ชื่อข้างบนที่เขียนอะ เดี๋ยวคุณเทียบของเราคุณเทียบของเราคุณเทียบของเราแบบนี้ แบบนี้เรียกตังค์เห็นไหมถ้ารู้สึกว่าโอ๊ย เสียเวลาต้องมานั่งทำยังไม่ต้องใส่ก็ได้อย่างน้อยอะใส่อันนี้ สวัสดีค่ะลิโตะค่ะขอบคุณที่เข้ามา donate ให้กันนะคะอะไรเงี้ยน่ะ อย่างน้อยอะหรืออย่างน้อยที่สุดอะน้อยที่สุดที่พี่จะคาดหวังจากมนุษยชาติคือการตั้งชื่อตัวเองเว้ย แล้วแกดูลิงก์ donate แกดูอะแกดูลิงก์ donate ตัวเองนะ 124659 AAD85DF82 ใครจะโอนกูก็ไม่โอน
ให้ดูน่าสงสารนะแกวะ
Okay.
มีคนแอบเปลี่ยนไหน มีคนแอบเปลี่ยนมีคนแอบเปลี่ยน โอ้โหพัฒนาการคุณ คะ ลูกสาวเราแกมีพัฒนาการแล้วค่ะ อย่าลูกสาวที่ฉันเองค่ะแกเปลี่ยนภาพปกเองเป็นแล้ว
ให้ดูน่าสงสารนะแกวะ
We are fuck you. We are fuck you. 嘟嘟哒嘟哒哒哒哒哒嘟嘟哒哒哒哒哒哒哒。